นะคะ และสาวงามหมายเลขต่อไปสาวงามหมายเลขสิบเจ็ดนางสาวยอดกมลบุญสงฆ์น้องตั๊กองค์การบริหารส่วนตำบลบัวงามส่งเข้าประกวดค่ะ
และสาวงาม ท่านที่สิบนะครับสาวงามหมายเลขสิบแปด นางสาวอาเทนาฟองเทนบินเกน น้องอาเทนา องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเดชส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะและนี่ก็คือสาวงามทั้งสิบสาวงามที่ผ่านเข้ารอบมาในรอบนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามทั้งสิบสาวงามด้วยค่ะ สาวงามถอยหลังลงมาอีกสองก้าวนะคะถอยหลังลงมาอีกค่ะ
โอเคครับ
มาแล้วนะคะ คำถามนะคะคำถามมาแล้วคุณครูหนิงดูเป็นคนแคะไปเลยค่ะตอนนี้คุณครูหนิงนั้นเป็นคนแคะเลยนะคะคำถาม มีอยู่ว่า ในขณะนี้โลกของเราเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความรุนแรง คุณคิดว่า